ไปปิ้งปลา ปิ้งปลาเด้อพี่น้องตาแซ่บตานัวมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเอาโลดปิ้งตามสบายโลด
ข่อยบ่ลงเฟซลงเปิดอีหยัง
บ่ลงลูกค้าก็หลายอยู่แล้วเนาะ
เออ
เออ
ก่อนแต่แนมมาเอาเฮ็ดแซ่บเฮ็ดหยัง
เออ
เฮ็ดความจริงใจขายเครื่อง
โตโตเท่าใดนี่
แปด
โตแปดสิบปิ้งปลาแซ่บๆเด้อพี่น้องโตหนึ่งแปดสิบพันถ้าเป็นสุดแม่นแสนห้าสิบพันพี่น้อง
พัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำบ่าวน้อยเด้อ
บ้านจะบ้านผักเลย
บ่อนพักหวะแถวธาตุหลวง
ใช่ไอ้ห้านอาหารอยู่ในไทยขายเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บไปเป็นป้าถ่ายรูปถ่ายห้อยคนโลดมามาของปิ้งไก่